สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูดอกแคฝรั่งหรือว่าจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นดอกสโหนก็ได้จ้ะ เพราะว่าเขากินเหมือนดอกสโหนบ้านเราแหละ จะต้ม จะแกง หรือว่าเอาไปผัด หรือว่าเอาไปแกงส้มก็ได้จ้ะ อร่อย หวานมาก กลิ่นหอมหอม ช่วงนี้มันกำลังบานเต็มต้นเลยจ้ะ อันนี้คือหลังบ้านมันมีต้นอยู่ต้นหนึ่งก็เลยใช้ไม้ตะขอเกี่ยวขึ้นมาจ้ะ วันนี้ก็เลยว่าจะเอาไปทอดกับไข่ ไข่เจียวดอกโสน กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกปลาทูหรือว่ากินกับน้ำพริกกะปิก็ได้เนาะ ว้าว สุดยอด ช่วงหน้าร้อนก็จะมีความสนุกอย่างเงี้ยจ้ะ ผักป่าทำตามธรรมชาติ เราศึกษาจากหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตแล้ว เราก็มาทดลองว่ามันตรงกับที่หนังสือบอกหรือเปล่า แล้วเราก็กินทดลองกินทีละนิดจ้ะ อย่าไปกินเยอะ รอบแรกถ้าเผื่อเราไม่รู้เราก็จะค่อยกินทดลองนิดเดียวก่อน ถ้าเผื่อมันไม่ร่างกายมันรับได้หรืออะไรเราก็กินต่อไป ฉันก็กินมาประมาณ 4-5 ปีแล้วจ้ะ เพราะว่าเพิ่งจะศึกษาก็เพิ่งจะรู้ แต่จริงๆแล้วต้นอันเนี้ยมันจะอยู่หลังบ้าน บ้านนี่อยู่มาเป็น 20 ปีแล้วจ้ะ เพิ่งจะรู้ไม่นานนี่เอง อันนี้คือต้นเขาก็จ้ะ มันจะเป็นต้นไม้ที่สูงๆประมาณนี้แหละ ถ้าเผื่อเราปล่อยให้เขาโตนะ แต่ว่าเราจะตัดหรือยังไงก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือไม้ยืนต้น ก็เลยวันนี้ก็เลยเอาไม้ตะขอมา เนี่ยไม้ตะขอที่สอยลงมา เพราะว่ามันก็สูงอยู่เนาะ ขึ้นบนเก้าอี้ด้วย แล้วก็เอาไม้ตะขอแง่งๆลงมาได้ อู้ ได้เยอะเหมือนกันนะวันเนี้ย ถ้าเอาไปแกงส้มก็ได้หม้อหนึ่งอะจ้ะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูผักป่าอย่างอื่นอีกจ้ะ ช่วงนี้กำลังออกหลายอย่างมาก ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย